ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แรม สิบสาม ค่ำ เดือน หก ปีฉลู คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน คุณปวดหัว คิดมาก และกดดันในเรื่องการงานที่ทำอยู่ หากใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์จะจิตตกอย่างแรง จนอาจต้องไปพบจิตแพทย์ แต่อย่างไรความวิตกกังวลนี้ก็เป็นเพียงชั่วคราว ระวังการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียดไว้ด้วยนะคะ วันนี้ควรหาเวลาออกกำลังกายและทำใจให้สงบบ้าง การเงิน หาเงินยากต้องเหนื่อยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ แถมค่าใช้จ่ายก็รออยู่เป็นหางว่าว วันนี้คุณจะขัดสนทางการเงินอย่างหนัก บางคนจะถูกโกง ถูกยืมเงิน หรือต้องเจียดเงินที่มีน้อยอยู่แล้ว เพื่อไปช่วยเหลือญาติพี่น้องที่ทอดทิ้งกันไม่ได้ ระวังจะเครียดเกินไปนะคะ ความรักและครอบครัว มีแนวโน้มที่ดีขึ้นสำหรับคู่ที่รู้สึกกินแหนงแคลงใจกัน คุณและคนรักจะก้าวข้ามผ่านความรู้สึกแย่ๆที่มีต่อกัน ปรับตัวเข้าหากัน หรือพยายามที่จะรักษาความรักต่อไปให้นานที่สุด ส่วนคนโสด คุณทิ้งความหลังครั้งเก่าได้สักที และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมความกล้าหาญ ความอดทน และมุ่งมั่นในสิ่งที่ตั้งใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน งานของคุณดำเนินไปถึงจุดแห่งความสำเร็จตามที่คุณหวัง บางคนจะได้งานใหม่ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ตามที่วางไว้ คุณจะได้รับผลที่ดีในงาน จากความพยายาม และความรับผิดชอบอย่างรอบคอบของคุณ คนที่ทำงานราชการจะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดี การเงิน คุณหมุนเงินได้คล่องมือ มีรายได้จากต่างประเทศ หรือชาวต่างชาติ ถ้ามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ จะทำเงินให้ได้มากเป็นพิเศษ และวันนี้คุณจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางการเงิน และยังมีโชคในการเสี่ยงอีกด้วย ถึงจะไม่มากเท่าไหร่ แต่ก็พอจะทำให้ยิ้มได้บ้าง ความรักและครอบครัว ความรักของคุณโดดเด่น มีเสน่ห์มาก ความอ่อนหวาน อ่อนไหว และมีความใส่ใจต่อผู้อื่น อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ทำให้ใครๆก็หลงใหลคุณ คนมีครอบครัวแล้ว ความรักมีความสุข อบอุ่น และดูแลใส่ใจกันและกันเป็นอย่างดี ไม่มีปัญหาใดๆในวันนี้ค่ะ สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันอังคาร การงาน คุณมีเกณฑ์ที่จะขยายกิจการงานที่ทำอยู่ออกไปให้กว้างไกลขึ้น หากประกอบกิจการส่วนตัวจะมีความเจริญรุ่งเรืองแบบฉุดไม่อยู่ แต่หากทำงานเป็นพนักงานลูกจ้าง ก็จะได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือมีชื่อเสียงโดดเด่น ซึ่งผลจากความสำเร็จนี้มาจากตัวคุณเองทั้งสิ้น การเงิน วันนี้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงินมากนัก หากเงินขาดมือ ให้หันหน้าเข้าหาเพื่อนสนิทของคุณ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทางด้านการเงิน วันนี้มีโชคในการเสี่ยงเล็กน้อย ให้คุณพอยิ้มได้ค่ะ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการซื้อหาของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว ความสัมพันธ์ในครอบครัวจะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น บางคนอาจได้รับโชคจากคนรักหรือผู้ใหญ่เพศหญิง คนโสด คุณสนใจคนที่บุคลิกภายนอกมากจนเกินไป ควรมองลึกเข้าไปให้ถึงจิตใจของเขาจะดีกว่าค่ะ สีมงคล สีเขียว ส่งเสริมความนับถือ น่าเลื่อมใส สุขภาพ และชื่อเสียงอันดีในสังคม ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานที่เกี่ยวกับธัญญาหาร เมล็ดพันธุ์ต่างๆ จะโดดเด่นและก้าวหน้าเป็นอย่างดี คุณใส่ใจในงานที่ทำ และมีวาทศิลป์ในการค้าขาย หรือติดต่อธุรกิจ ทำให้คุณจะโดดเด่นในงานกว่าคู่แข่ง คนที่ทำงานประจำ คุณเป็นเสมือนศูนย์รวมของคนในองค์กร ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใด เพราะคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การเงิน การเงินลื่นไหลดีมาก มีเข้ามาตลอด งานที่เกี่ยวกับของสวยงาม ร้านอาหาร เสื้อผ้าสำเร็จรูป จะสามารถทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ การหมุนเงินก็ไม่ติดขัดใดๆ ที่ขัดข้องอยู่ จะคลี่คลายได้ในวันนี้ เงินที่คาดหวังก็มีเกณฑ์สมหวังสูง ความรักและครอบครัว คุณตั้งสเปคไว้สูง คนที่คุณเลือกต้องพร้อม คุณจึงสนใจในเรื่องฐานะการเงินมาเป็นอันดับต้นๆ คนมีคู่ แอบคิดเล็กคิดน้อย ไม่อยากเสียเปรียบทางการเงิน ซึ่งต้องปรับนะคะ ไม่งั้นจะเกิดปัญหาในชีวิตคู่ได้ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสุขสมหวังในความรัก ความเมตตารักใคร่จากผู้ใหญ่และคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน อุปสรรคมีไว้พุ่งชน วันนี้คุณกระตือรือร้นสูง ถึงแม้งานจะยากและเต็มไปด้วยอุปสรรค แถมยังถูกเพื่อนร่วมงานที่ชิงดีชิงเด่นกับคุณคอยขัดแข้งขัดขา แต่พวกเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้ พนักงานลูกจ้างจะเป็นที่พอใจของผู้บังคับบัญชาจากความสู้งานและฉลาดเฉลียวของคุณ การเงิน เงินไม่ได้หาง่ายนัก แต่ก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคุณ คุณสบายสบายในการหาเงิน เพราะรู้ว่าหากขยันก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายจะให้โชคแก่คุณ ความรักและครอบครัว คนโสดมีแรงฮึดที่อยากจะได้พบรักกับเขาสักที คุณไม่อยากรอแล้ว และใช้ความพยายามในการเอาชนะใจคนที่คุณหมายปอง หากคุณไม่ละความพยายามไปเสียก่อน วันนี้คุณจะโชคดีค่ะ ส่วนคู่รักต่างคนต่างทำงาน แต่ก็ยังใส่ใจกันและกันดี สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความรัก สามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี เวลามงคล เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน ระวังคนที่คิดเอาหน้า ใช้เล่ห์เหลี่ยม กินแรงคุณ หรือเอาเปรียบคุณอย่างน่าเกลียด ซึ่งจะทำให้คุณต้องคอยระแวดระวัง ผ่านทำให้เสียอารมณ์ได้ งานค้าขายก็มักจะถูกเอาเปรียบ กลั่นแกล้ง เจ้าของกิจการก็ต้องปวดหัวกับลูกน้องคนงานที่งอแง ทำให้งานเดินไปได้อย่างล่าช้า การเงิน วันนี้ต้องอาศัยกำลังใจและแรงสนับสนุนในการทำสิ่งที่คุณตั้งใจให้เป็นจริง ซึ่งนั่นจะเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคงให้กับคุณได้ในอนาคต ผู้ที่ประกอบอาชีพดารา นักร้อง งานในวงการบันเทิง จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณเข้มงวดกับคนรักและคนในครอบครัวมากไปหน่อย ทำให้มีความตึงเครียด ยังไงก็ผ่อนคลายบ้างนะคะ คนโสด คุณเหน็ดเหนื่อยกับความรักที่ผ่านมา และตั้งใจที่จะมีความสุขด้วยตนเองให้ได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมอำนาจ วาสนา บารมี มีคนเคารพยำเกรง ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน วันนี้จะได้ใช้สมองมากกว่าแรงงาน คุณจะได้รับความนับถือจากเพื่อนร่วมงานและผู้คนทั่วไป งานที่ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ หรือได้แสดงวิสัยทัศน์จะโดดเด่นมาก บางคนจะได้ทำงานใหม่ๆ ที่ไม่ถนัดนัก แต่กลับทำออกมาได้ดีเกินคาด การเงิน คุณจะได้รับเงินจากความเมตตาของผู้ใหญ่ ผู้ใจบุญที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล ยังไงก็ให้เพิ่มความขยันขึ้นอีกสักหน่อย อย่ารอแต่ให้ผู้อื่นช่วย เพราะอันที่จริง คุณก็มีศักยภาพในการหาเงินได้เป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว อะไรๆก็ดูจะไม่เป็นที่พอใจสำหรับคุณ ทำให้คนข้างๆ ต่างเอาใจคุณไม่ถูก ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากความเอาแต่ใจของคุณ ซึ่งหากต้องการให้บรรยากาศในครอบครัวดีขึ้น ควรลดความเคร่งครัด หรือเอาแต่ใจตนเองลงบ้าง คนโสด ช่างเลือก ช่างติ โสดต่อไปก่อนนะคะวันนี้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน ส่งเสริมด้านความรัก ครอบครัวมีความสุข มีความสามัคคีกลมเกลียว ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ เวลามงคล สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานเดิมที่ทำอยู่ งานที่คุณมีความเชี่ยวชาญ วันนี้จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี และเมื่อเสร็จงานนี้ คุณก็พร้อมจะเริ่มงานใหม่ทันที พลังเยอะ ไอเดียแจ่ม งานที่ต้องเดินทาง หรือเสนอความคิดที่ไม่ซ้ำใคร จะยิ่งโดดเด่น และสร้างชื่อเสียงให้กับคุณ ค้าขายก็ไปได้ไกลกว่าที่หวังไว้ค่ะ การเงิน การเงินลื่นไหล มีเกณฑ์หมดเปลืองไปกับงานสังสรรค์ การท่องเที่ยว แต่ก็คุ้มค่า มีความสุขกันดี ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดงานรื่นเริง งานประชาสัมพันธ์ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ การเงินไม่ขาดมือค่ะ ความรักและครอบครัว ความรักของคุณน่าตื่นเต้น และเต็มไปด้วยพลัง คุณจะเป็นคนเจ้าเสน่ห์ที่หลายคนต้องเหลียวมอง ยิ่งเป็นชายหนุ่มโสด คุณจะเตะตาสาวน้อยสาวใหญ่เป็นพิเศษ ด้วยบุคลิกที่ดูเข้มแข็ง ไม่กลัวใคร แต่คุณมักจะไม่เลือกคนที่ทอดสะพานให้ คนรัก ครอบครัว จะได้มีการเดินทางไกลกับคนรักค่ะ สีมงคล สีส้ม สีแสด ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความมั่งคั่ง เจริญรุ่งเรือง ได้รับความนิยมยกย่อง การงานประสบความสำเร็จ เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ